สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ่มจะมาพูดถึงเรื่อง การเล่นหุ้น บางคนเนี่ย พูดถึงคำว่าเล่นหุ้นก็มีความรู้สึกว่า อุ้ยยาก ต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องกราฟ หรือคนที่มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์เท่านั้นถึงจะเล่นหุ้นได้นะคะ ปุ่มเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่มีความรู้อะไรทั้งนั้น แต่ชอบ การเล่นหุ้นอยากเล่นหุ้นนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีมีหุ้นเป็นของตัวเองนะคะ แต่ศึกษาอ่านหนังสือ อ่านมาได้หลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะลงมือเล่นหุ้นสักที แล้วหนังสือแต่ละเล่มที่ผมซื้อมานะคะ ซื้อมาหลายเล่มมาก อ่านไม่เคยจบเลย เพราะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันมันยากจัง ฟัง คำศัพท์แต่ละอย่างแล้ว เราไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้เราเราไม่รู้เรื่อง ก็เลย ไม่ศึกษาแล้วหยุดไปนานมากเลยค่ะ จนจนวันหนึ่งจนวันหนึ่งเดินเข้าไปในร้านหนังสือแล้วแบบ เอ๊ะ เจอหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ดูแล้วน่าอ่านมาก ลองซื้อมาแล้วเอาไปอ่านดู อ่านแล้วมีความรู้สึกเฮ้ย เล่มนี้ อธิบายหุ้นง่ายมาก ชี้แจงในการดูกราฟ ดู มีบริษัทโบรกเกอร์ มาให้หลายบริษัท แล้วก็มีแนวทางในการหาบริษัทโบรกเกอร์ แล้วก็มีแนวทางในการอ่านกราฟ แล้วเป็นเป็นกราฟแบบไหนเรา ซื้อ ส่วนใหญ่ที่คนที่เล่นหุ้นเขาจะซื้อ กราฟแบบไหนที่คน เล่นหุ้นเขาจะเริ่มขายนะคะ ฟังแล้วอ่านแล้วก็เฮ้ยมันง่าย แล้วการอ่านหนังสือเล่มเนี้ยค่ะ มัน มันสนุก เพราะว่ามันเป็นตัวการ์ตูน มันมีตัวการ์ตูนอยู่ นะคะ เขาเอามาเปรียบเทียบ ไม่ใช่เปรียบเทียบ เขาดึงตัวการ์ตูนออกมา แล้วก็เป็นการสอนการเล่นหุ้นนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเล่มไหน เล่มนี้ค่ะ เป็น หนังสือที่เป็นแนวการ์ตูนแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารัก ชื่อว่าเล่นหุ้นออนไลน์ไม่ยากนะคะ ก็พออ่านเล่มนี้จบก็ไม่ยากจริงๆ แล้วผมก็เลยลองไปเปิดพอร์ต แต่เป็นพอร์ต ที่ทดลองเล่นก่อนนะคะ ลองเล่นดู ก็ถือว่าโอเค เราเข้าใจว่าเราจะต้องไปเปิดยังไง เราล็อกอินเข้าไปยังไงนะคะ แล้วก็ทิศทางของหุ้นของบริษัทหุ้นแต่บริษัทไปดูที่ไหนว่า ไตรมาสนี้ เขามี เงินปันผลยังไงอะไรเท่าไหร่ ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่นักเล่นหุ้น ไม่ใช่เลย แต่แค่มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากเล่นหุ้นแล้วไม่เคยเล่น แล้วก็เคยศึกษาอ่านหนังสือมาหลายเล่มเกี่ยวกับการเล่นหุ้น แต่มีความรู้สึกว่ามันยาก อ่านไม่เคยจบจริงๆค่ะ แต่พอมาเล่มนี้เล่มนี้จริงๆ ซื้อปุ๊บอ่าน อ่านแล้วเนี่ย ใช้เวลาแค่สองวันค่ะ ปกติเนี่ย ผมจะใช้เวลานานมากเป็นเดือนนะคะ แต่เล่มขนาดนี้ความหนาประมาณนี้นะคะ ประมาณสองวันเองนะคะ แล้วก็เข้าใจง่าย ง่ายจริงๆค่ะ ลองดูนะคะ ลองเอาไปดูสำหรับคนที่ที่อยากเล่นแล้วไม่เริ่มจากศูนย์เลย เริ่มจากศูนย์ แล้วไม่รู้จะไปศึกษาอะไรที่ไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปอ่านในเว็บไซต์เขามีนะคะ เว็บไซต์เซ็ตทั้งหลาย เว็บไซต์การเทรดทั้งหลายนะคะ มีคนสอนเยอะแยะเลย แต่คนมือใหม่อะค่ะ มือใหม่แบบมือใหม่ที่ไม่มีความรู้เลยเลยอะเข้าไปแล้วแบบข้อมูลมันเยอะมากค่ะ ดูแล้วเวียนหัวมากจริงๆ ก็เลยแบบว่า สำหรับตัวปุ๋มมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมาะ คือเข้าไปศึกษาเรียนรู้ผ่านวิดีโอได้ใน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 เว็บต่างๆ เขาจะมีวิดีโอให้ให้ศึกษานะคะ ก็เข้าไปดูได้ แต่สำหรับปุ๋มเนี่ย ปุ๋มว่าหนังสือเล่มนี้ work จริงนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ ไม่ได้ได้อะไรกับหนังสือเล่มนี้ แต่แค่ เราอ่านแล้ว เข้าใจแล้วเลยอยากบอกต่อแค่นั้นเองนะคะสำหรับคนที่คิดอยากจะเล่นหุ้นแล้ว เริ่มจากศูนย์ไม่รู้อะไรเลยนะคะ แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าคลิปนี้ชอบมีประโยชน์ รบกวนกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็มาคุยกันบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ